สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาชมนาฬิกา 3 เรือนนะครับ เป็นคอลเลกชันของ รุ่นพิเศษจาก Rado นะครับ ชื่อว่า True Square Thinline X Les Couleurs Le Corbusier นาฬิกาทั้ง 3 เนี้ยก็จะเน้นการใช้สีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของ คุณนะครับ Réguleur นะครับ Réguleur Le Corbusier นั่นเองนะครับ ก็ สร้างสรรค์ออกมาให้มีดีไซน์ที่เรียบหรูและสง่างาม เรือนแรกเนี่ย ที่เห็นนะครับมาพร้อมกับตัวเรือนและสายที่ผสมผสานระหว่างสี iron grey นะครับและสีเขียวอังกฤษอ่อนๆ ตัวเรือนขนาด 37 มิล Quartz Calibre 420 นะครับ R420 ก็คือมีความแม่นยำการเดินที่เที่ยงตรงมากนะครับ เป็นระบบควอตซ์ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ Rado เรายังมีการรับประกันตัวเครื่อง 5 ปี แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ปีครับ ราคาของเรือนแรกก็อยู่ที่ 92,000 ครับ เรือน iron grey แล้วก็สีเขียวอังกฤษนะครับ กับ สีน้ำตาลแล้วก็ขาวครีมนะครับ ราคาอยู่ที่เท่ากันครับ 92,000 ส่วนสี matte ที่เป็นสีดำนะครับไฮเทคเซรามิก ก็อยู่ที่ 83,500 ครับ สีดำ matte เนี่ยมีการใช้ไฮเทคเซรามิกทำให้ดูดุดันและทันสมัยนะครับ หน้าปัด sunbrush นะครับเล่นแสงอย่างสวยงาม ทั้งยังมีคุณสมบัติ พิเศษของไฮเทคเซรามิก ก็อย่างที่ผมพูดไปครั้งแรกครับ วัสดุไฮเทคเซรามิกก็คือน้ำหนักเบาทนทานต่อการขีดข่วน ไม่เกิดให้อาการแพ้นะครับ และปรับอุณหภูมิเข้ากับผิวเราได้เร็วนะครับ น้ำหนักเบาเราใส่สบายๆ ไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองครับ ส่วนสีครีมนะครับ แล้วก็สีขาวครีม ที่ผสมกับสีน้ำตาลนะครับ ที่ match กับสีน้ำตาลอมเทาดูธรรมชาติ ก็จะดูคลาสสิกอีกแบบครับ ก็พื้นหน้าปัดก็จะเล่นแสง sunbrush เช่นเดียวกันครับ ก็ทั้ง 3 เรือนนี้จะเป็น limited 999 เรือนทั่วโลกนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะ ก็ควรมีเป็นจับจองเป็นเจ้าของไว้นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นหายาก เป็นการดีไซน์ที่ลงตัวเงางามสวยงามนั่นเองครับ สนใจก็แวะชมที่ Rado Central World ได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ